YouTube Channel ช่อง Athip Channel นะครับ วันนี้เรามาเคารพธงชาติกันหลังบ้านนะครับ มาอยู่ตรงบริเวณที่จะสร้างโครงการเสาธง 5 เมตรนะครับ ผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับ ผมหามุมกล้องก่อน ขออนุญาตนะครับ โอเค ตอนนี้เวลา 17:56 น.นะครับ ขออนุญาตวางกล้องก่อนนะครับ โอเค อันนี้คือเสาแบบจำลองนะครับ อันนี้สูงประมาณ 8 7 เมตรกว่าๆนะครับผม เท่ากับหน้าบ้าน แต่วันนี้มาชักหลังบ้านนะครับ วันนี้ชักตรงนี้ครับอยากชักตรงนี้ครับ ไม่ได้ชักมาหลายวันแล้วตรงนี้ ตอนนี้เวลา 17:56 น.ครับ ตอนนี้ก็ฟังเพลงไปพลางๆก่อนนะครับ รอเวลา
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย โปรดเตรียมเคารพธงชาติ
เคารพธงชาติพร้อมกันครับ
เวลา 18 นาฬิกา
ครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการชักธงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนพรุ่งนี้อาจจะมาไลฟ์สดตอนเช้าครับใช้การชักธงตอนเช้ายังไงก็ฝากติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับเปิดบ้านสะสมผมรอเด็กๆปิดเทอมก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปทำการเปิดบ้านนะครับสำหรับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็โครงการนะครับตรงนี้นะครับ เสาธง 15 เมตรกำลังจะดำเนินการแล้วนะครับ ประมาณสิ้นเดือนมีนานี้ ไม่สิ้นเดือนมีนาก็ประมาณวันสิ้นเดือนนี้ไม่ก็สิ้นเดือนเมษานะครับผมยังไงฝากติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใช่ครับน้องอาร์มวันนี้ไลฟ์หลังบ้านหน้าบ้านเบื่อแล้วไลฟ์หลังบ้านบ้างครับยังไงวันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับพรุ่งนี้เคารพธงชาติเวลา 8 นาฬิกาถ้าผมตื่นทันนะผมจะมาไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ดูนะครับ แล้วก็คลิปนะครับ MV เพลงชาติต่างๆนานาผมก็จะทำการตัดต่อต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ Q&A ใครมีคำถามอะไรนะครับ สงสัยในตัวผมเรื่องส่วนตัวก็ได้หรือเรื่องทั่วไปครับ สามารถสอบถามได้เกี่ยวกับการทำ YouTube การไลฟ์สดต่างๆนานาครับ สามารถสอบถามได้ไปโพสต์ ผมโพสต์นะครับ ไว้ใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ส่วนตัว ATHIPUDOM นะครับผมไปติดตามด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้รอติดตามผมนะครับ สวัสดีครับ